เอาละครับมันเกิดความโลภกระหนอย่างนั้นเหรอ บิดแข็งด้วยตัวกูอ่ะทีมมันก็มีไพ่ แต่มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า ทีมมีกูต้องชนะ
ก็เลย
เฮ้ยแค่โอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะว้าวนี่คือการเวทป่าที่แท้จริงครับดูไว้นะครับหวดไปหนึ่งทีเป็นไง เออ เอาดิ ยิงไปเรื่อยๆอย่างนั้น เจ๋งต้องอย่างนี้ลูกทีม เราทำดีละ แต่ชาโคมันจะเอาบัฟฟ้าป่ะ ตีฟรีตีฟรีใส่บอร์ดไป กูคุมหลังให้เองนะ <laughs> โอ้ลีซินเสียฟ้าครับผม <laughs> เอาละครับ ทีมจะเป็นต่อไป ทีมเราได้เปรียบแล้วที่เรามี buff ฟ้าลีซินแต่ลีซินมันไม่ใช้ buff ฟ้านะ อย่าให้มันใช้เวลา ไอ้สัส
แล้ว แล้วโคตรยังไง
ชีวิตแข้งกวนตีนนะเนี่ย
มึงได้ตังค์ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูต้องการคีบกู กูจะปล่อยให้มัน
มันได้ตังค์เหมือนกันมันแชร์กันของ support มันแชร์กันไอ้เปรตนี่
ไอ้เหี้ย
เล่นลิ้นเหรอ
กูต้องการคีบตีเหี้ย กูต้องการแบบหล่อเท่ ถ้างั้นกูจะปล่อยให้มึงตีอย่างเงี้ยเอาป่ะเอาป่ะป่ะป่ะ บีแข็งก็จะบอกได้ครับได้ครับ แบบเลนกูมันก็กดดันนะเลนมันทำอะไรแทบไม่ได้เลยวะ ไทเลตเกมมาทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้ตัวมันบาง แต่ใครเลือดน้อยก็ระวังแล้วกันนะ โดยเฉพาะมึงไอ้เหี้ยเลนกลาง เฮ้ยชาโคกำลังเลไปแก๊งเลยมึงว่ะ ล่อมาโซอีนะ โซอีแอนนะชอปปี โซฟีเฟต
กดจบ
อ่า no power peer ถ้ากูชนะตานี้พ่อแม่จะต้องภูมิใจว่ามีลูกเล่นเกมเก่งเล่นเกมโหดไอ้ ใช่ไหมล่ะบิดแข็งใช่แล้วนะ
ว่า
หวด บิดแข็งแล้วว่าเราถอยกันดีไหมรู้สึกว่าเรากดดันไปแล้วฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้เลย ใช่เอ้ยมันรู้เรื่องด้วยมันได้ยินกูปะเนี่ย
เฮ้ยแต่
ไอ้เวนนี่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาทำอะไรบิดแข้งนา อุ๊ยอุ๊ยทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆเครื่องบิน
คนเปิดแบบมีคนเปิดแบบมีคนเปิดแบบ
ใครอ่ะ ทำไมเสียงเปิดแบบเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะดึงกู
อ้าวไอ้เหี้ย
ช่วยบิดแข้ง ตรงนี้มีบอด นายทหาร
ออโต้คลิกผิดที่หรือเปล่า
เฮ้ยยายโคเข้าแล้ว โอ้ยสวย อ้าว
พอได้ปะ
เท่เท่เท่ โอ้ยกูปล่อย skill ไม่โดนเลยให้กูโคตรไก่กาเลยไอ้สัส กูทำให้บิดแข้งเสียใจน่ะ กูดึงมาอย่างสวยเลยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ ตอนนี้เลนบอลถือว่าเงียบมากเลยนะ หรือว่าออกเกมกันไปหมดแล้ว
โอเค
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเกือบตาย
โอ้ยมัน
มันอาจแอบอยู่ในพุ่มอย่างนั้นเหรอ ข่าวเองข่าวเองฮะ โทษแบบปิดแข้ง บิดแข้งมันเล่นอันติไปแล้วว่ากูก็เล่นอันติไปแล้วกูปามยิงไม่โดนด้วย อ้าวโจเนซัง
ตายเยอะ ไม่มีมานานเล่นเนี่ยชาโคกูไม่มานานเล่น
ลีซินมันแค้นมึงอ่ะเอ้ยมันแค้นชาโคเว้ย เอาบักไปทำไมวะศาสตร์ ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
I rarely know what I'm looking for, but I always find it.
หวด
แต่เทียบกลางบนมันโดนกดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกิดแข้งนายไปไหนน่ะ
ต้องไปช่วยบน
กูควรกลับบ้านดีป่าวะ
Unspoken law in archaeology.
ตอนนี้
มึงก็เรียกเคลียร์ก็เรียกกลับไอ้สัตว์
กูโคตรรวยเลย
มึงก็โกรธกลับแล้วมั้ง มัน โอเคมึง
ไม่ได้ว่ะ กูต้องทำให้เปียกแคมภูมิใจว่ะ บิดแข้งอย่าเพิ่งกลับบ้านเลยนะน้องชาย ใครที่เรียน หนังสือมาจากครูเป็นสีก็จะรู้ดีว่ามันอ่านว่าโยน
เดี๋ยว
ไอ้เคี้ยเป็น
ไม่ได้เลย
มึงมีสิทธิ์อะไรมาแย่งคีปเลนกูฮะไอ้ชาย
กูไม่ได้แย่งสักตัวเลยกูตีเลือดอยู่แล้วทุกตัวเลย
เมื่อกี้มึงแทงอยู่เนี่ยเห็นอยู่
กูแทงมึงเฉยๆปะล่ะ
โทษทีนะ เชี่ยดึงโดนกูด้วยอ่ะ
ก็ bye bye
มันถึงเวลาสุดท้ายก็แล้วว่ะออม แฉกเลยอ่ะ นี่แหละ ที่กูต้องการ แบบปานมะเร็งกู ถ้ากูมึงคิดว่าถ้ากูยิงโดนไพ่นะไพ่มันจะตายปะ ไม่ตายหรอกไม่ตาย
ไม่
น่าจะเหลือประมาณ 10% ของชีวิต จริงไหม
แต่ถ้ามึงยิงอ่ะตอนนี้ยังทันอยู่
ยิงไปเลยมึงเข้าเลยเพื่อน ยิงไปสิเข้าไปดิมึงก็กด skill 3หน้า เออนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โหไอสัตว์ไม่โดนนี้เลย
ใจเย็น โอ้ยกูยิงโดนอยู่ มันมาแล้วไง S เอ้ย ออมคุงกูต้องช่วย S
เดี๋ยวกูไปกูกำลังไป ตายอยู่
อ้าวเอ้าเอ้า
กลับมามึงกลับมา
เอ้าแล้วกูฆ่าได้ไงอ่ะ เฮ้ย ออม นายทำได้นะออมเจ๋ง
Miss.
การที่เราจะเล่นตำแหน่งบอทนั้นเราต้องกล้าๆนะถ้าไม่กล้านี่ ปั๊มไม่แตกจะบอกให้เลนล่าง มันเป็นเลนแห่งสงคราม ไอ้สัตว์เห็นกูอีกไอ้เหี้ยเด็กเป็ดเอ้ยจบแล้วชีวิตกู โลกหลบ เฮ้ย ไปเลยไม่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ้ยสวยสวย
ตาย สัตว์เอ้ยบิดแข้งลูกพ่อ หรือว่าใกล้เคียง
กูน่าจะตีป้อมแตกฝั่งหนึ่ง
ไม่ทันทัน มึงรีบๆตีป้อมแล้วมึงก็ไปลาดตระเวนไป โอ้สไลด์ไปด้วยความเร็วแสง เยโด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  ช็อตเมื่อกี้เขาแท้เลย
อยู่แล้วพวก เอ้ยเฮียมึงปล่อยเลยเอาไหมทีมประตูจัดการเฉย
เฮ้ย นี่อุ้ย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 
Name's Ezreal. E Z O. Dead. Once it's a ruin, I can legally loot it.
โอ้เกือบทันอยู่กูไปกัดกลางก่อนแล้ว
ไม่กูพวกกูนี่แหละสามหนอนะ เดี๋ยวกูกำลังไปนะออม ตอนนี้กูไม่รู้ว่าพวกมึงอยู่ไหนนะ กูไม่ทำอะไรตรงนั้นคนเดียววะฮะ มึงมานี่ดิออมไอเวน เมื่อกี้กูฮิวโดนมึงป่ะ
เอาทีโดน
เมื่อกี้กูแฟดไปให้มึงเลยนะเว้ย เฮ้ยออมนายมาช่วยกูดูกูหน่อยเด็ก ไม่ตอนแล้ว ปั๊บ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  เอาไม่อยู่จริงๆครับจังหวะนี้
สวยครับสวย
สองตัวลุมหนึ่งยังเอาไม่อยู่ครับมันโหดเกินไปแล้วเจ้าบ้านั่น แล้ว
ดูโอเลยกูดูโอด้วย
ตอนนี้เขาไม่สนใจใครเลยแม้แต่คนเดียว เก็บเขี้ยอะไรแตก บ้าเปล่า
เจ็บลงไงสัส
โอ้โอ้
And my boots are not waterproof. Fantastic.
เกรงว่าจะไม่ทันแล้ว
อันติแล้วอันติแล้ว
ไม่รู้กูไม่รู้
อ่าดูติดูติอันติ
มันมีศัตรูเยอะมากเลยตรงนี้กูไม่กล้าเสี่ยงว่ะ กูกลัวโดนไพ่ดึง พอกูโดนไพ่ดึงแล้วกูก็จะตายไง ใช่แล้ว อย่างที่กูคิดนั่นแหละ โอ้ โอ้ยโอ้ย อีซีอีสปอร์ตอีซีอีสปอร์ตใช่แล้ว นายทำดีมากเลยออมตุง ไอสัตว์คีบชัดไหม ไอ้กบเวนเอ้ยบังอาจ บังรัศมี
To my uncle's museum.
แข็งแกร่งเป็นบ้าเลยว่ะทีมเรา
ใช่แล้วนะ
จะไปเล่นโปรลีกได้เนี่ยฝีมือขนาดเนี้ย
<laughs>
Some people call me a hero. Their word, not mine. Have a nice ring to it.
ใครเกียรเล่นกลางเคียเดินเข้าไปให้ป้อมตีแสบฝึกความแข็งแกร่งไงเคีย
มันไม่เข้าให้กูอ่ะให้กูทำไงอ่ะกูต้องเคลียร์คีย์ที่มันเคลียร์ช้า
โอ้ วินวอลมากันถือว่าเทพมาก
นี่ไง นี่ไง
โอ้ shit
มาโดนหลักเป็น โอเคก็ได้โอเค พวกมึงถ้าตีป้อมพอกูแครี่มึงตีป้อมพิสัต
ไม่ตีไม่ตีทำไมไม่ไม่ ไม่ไม่
แครี่ตี
ตีปั้มนี่อะไรไม่ตีเว้ย
Kill some bad guys.
เฮ้ย
It'll be great.
โอ้แข็งแกร่งเป็นมากเลยเนี่ย โอ้ตาย
เล่นที่เลนที่ป่าอะไรสัตว์
ฝ่ายแรกกับตัวไกลตัวมันมันกระผม เออ บิดแข้งกู ไม่นะ
เอาเอาเอายังไงวะเนี่ย
ตายไปบิด ไม่ควรไม่สมควรอยู่ในเกมนี้หรอกครับคุณไงนะ
No plan survives first contact.
เชี่ยนี่แม่ง บวกไม่บวกไม่กล่าว
ป้อมตีอยู่ป้อมตีอยู่ป้อมตีอยู่
เอ้ยยาโอะนะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
Never met a problem I couldn't blast
ไปบอลลอน
that I don't even understand.
ไม่กูเห็นชาโคบวกกูต้องบวก เฮียโดนกู โอ้
โดนเผาไหม้โดนเผาไหม้แล้วโดนล่าไปกิน ไม่โดนล่าไปกินเหรอวะเศร้า
กูคือใคร กูคือ ก็อตบอท
มึงใช้แฟลช <laughs> อย่าวะอย่าใช้มีใช้แฟลชไปอย่า
ถึง
ขอร้องละ
กูไม่ใช้แฟลชกูมีกด3มาทำไมอ่ะ
This a warlock exit.
กด E อ่ะ
Worth 10 times
รีบจบรีบจบดิไม่ไหวแล้วเนี่ย ยิงแม่งไปเลยอาเบอาเบ ฟิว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  โว้ย
โอ้โหไอ้สัสเลย
พลาดแล้ว ผมพลาดแล้ว
แม่งใส่ได้เลยอีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียว
กูเล่นอันติไป
อีกทีเดียวเออโดน
กูเล่นอันติไปแล้วด้วยสิ
ไม่โดนคลิปตีตายเหรอวะ ไอ้เหี้ยแล้วบิดแข้งกู เช็ดยืนโคตรนานเลยสัตว์ตัวบ้าเลย ไปละจากโคกูไปละ
นี่นะครับพลทหารเรามาดูช็อตการ ลอยปั้มกันดีกว่าครับดูเดือดมากครับเขาโดนต่อยกว่าเดิมแต่ก็ใช้ร่างแยกของตัวเองจะจบไหมจะจบไหมจบครับผม ต้องตบมือให้ครับ